สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มนะคะก็จะมารีวิวของนะคะที่เราไปซื้อโทรศัพท์มานะ แล้วแม่เราได้ของฟรีมา ถ้างั้นเดี๋ยวดูกันเลย มันก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ ของแม่เราซื้อเป็นโทรศัพท์ วี สาม มา นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเขียนว่า V อะไรสักอย่างเนี่ยนะ เพราะว่าเราอังกฤษเราไม่ค่อยเก่งอ่ะ ก็ด้านหน้าจะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีคำเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ด้านข้างก็เป็นเหมือนกันนะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นรูปภาพอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์ที่แม่เราซื้อ นี่นะคะเป็น วี สาม ไม่แน่ใจว่าแม่ซื้อมากี่บาทนะ ไม่ค่อยไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะมาเปิดกันเลยนะคะ ก็จะมีที่ถือตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตไปเปิดแป๊บนึงนะ เปิดได้แล้วนะคะ คืออีกอันนึงที่จริงอ่ะ เราเราได้นานแล้วนะคะ ขออภัยด้วย แล้วคืออันนี้แม่แม่เราซื้อมาปุ๊บแม่เราเปิดแล้วแม่เอาไปเลย ก็อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ คือสายชาร์จเหรอหรือว่าอะไร ไม่แน่ใจมันคืออะไร นี่นะคะ ก็จะเป็นพัดลมด้วย ไม่แน่ใจก็บอกมาด้วยนะคะ เพราะอันนี้คือยังไม่ได้ใช้เลยนะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าอะไรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ หลังก็จะเป็นสวิตช์นะคะ สวิตช์เปิดปิดนะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นที่เสียบนะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช้ใช้ยังไงนะคะ ก็บอกใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าคือเรายังใช้ไม่เป็น ขอขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้รุ่นแบบนี้ก็ไปซื้อกันได้นะคะ คือเราซื้อสองเครื่องนะคะ เครื่องของเราแล้วก็เครื่องของแม่นะคะ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะว่าอุ้มซื้อมาจากไหน อุ้มนะคะ ซื้อมาจากเซ็นทรัลอุดรธานีค่ะ เพราะว่าเราเป็นเด็กอุดรธานีนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบายค่ะ